วันแข่งขัน คืนวันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2021 เวลาแข่งขัน 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยคู่แข่งขัน สาธารณรัฐเช็ก 0-1 อังกฤษสนาม เวมบลีย์ กรุงลอนดอน จอร์แดน พิกฟอร์ดเศษ-7/10 มีโอกาสได้ซูเปอร์เซฟ1ครั้งในช่วงครึ่งแรกจากลูกยิงไกลของโฮเลสส่วนการออกบอลรวมถึงการออกมาตัดลูกกลางอากาศจัดว่าทำได้ดีไร้ที่ติในเกมนี้จอห์น สโตนเศษ-7/10 เกมรับจัดว่าทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานมีโอกาสบล็อกลูกยิงสวยๆอยู่บ้างครึ่งหลังถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ 79 เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแฮร์รี่ แม็กควายเศษ-7/10 ได้รับโอกาสลงสนามเป็นนัดแรกในศึกยูโรครั้งนี้ภาพรวมถือว่าทำได้ดีโดยเฉพาะจังหวะเก็บตกลูกกลางอากาศและไม่มีข้อผิดพลาดส่วนตัวให้เห็นคายวอลเกอร์ 7 พฤษภาคม 10 บทบาทหนักไปทางเกมรับเพราะแทบไม่ได้เติมขึ้นสูงมากนักต้องคอยประคองเกมรับในยามที่2เซนเตอร์ขึ้นไปเล่นเกมรุกวันในจังหวะสกัดจังหวะปะทะทำได้อย่างยอดเยี่ยมแม่นยำและไว้ใจได้เลยทีเดียวลุคชอ 7 พฤษภาคม 10 มีโอกาสเติมเกมขึ้นสูงบ่อยครั้งในวันนี้ทำให้ต้องขึ้นสุดลงสุดอยู่บ่อยครั้งในยามที่ต้องเล่นเกมรับคอยประสานงานเชื่อมเกมกับเพื่อนได้ดีตลอด 90 นาทีดีแคลนไรซ์เศษ-7/10 ประจำการคอยเก็บกวาดอยู่หน้าแผงหลังมีโอกาสช่วยสกัดและบล็อกจังหวะอันตรายของเช็คหลายครั้งกระทั่งถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลาคาลวิน ฟิลิปเศษ-7/10 วันนี้บทบาทอาจไม่โดดเด่นมากนักแต่ก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานคอยเชื่อมเกมกลางสนามร่วมถึงปัดกวาดเกมรุกของคู่แข่งแจ็คกรีลิช 7 พฤษภาคม 10 ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้และทำหน้าที่ได้ค่อนข้างโดดเด่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ครองบอลดีเหนียวแน่นและทำได้1แอสซิสต์ในเกมนี้อีกด้วยบูกาโย ซาก้า 7 พฤษภาคม 10 โดดเด่นอย่างมากในการบุกเจาะริมเส้นฝั่งขวามีความเร็วความคล่องตัวไปกับบอลได้ดีสามารถสร้างโอกาสให้ทีมได้หลายครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรกราฮีม สเตอร์ลิงเศษ-7/10 พลาดโอกาสทองในช่วงต้นเกมจากจังหวะยกบอลไปชนเสาแต่ก็มาแก้ตัวได้สำเร็จจากการยิงประตูชัยในนาทีที่ 12 หลังจากนั้นบทบาทกับเกมก็มีไม่มากนักคอยต่อบอลเชื่อมเกมจากกลางไปหน้าแฮร์รี่ เคน 6 พฤษภาคม 10 วันนี้ยังคงแผลงฤทธิ์ไม่ออกแต่อย่างน้อยก็ยังได้ลุ้นยิงตรงกรอบไปหนึ่งครั้งน่าเสียดายที่ไปติดเซฟของนายทวารคู่แข่งวันนี้ยังดูขาดขาดเกินเกินพอสมควรและยังคงต้องรอประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ต่อไปจอร์แดน เฮนเดอร์สันแทนที่ไรซ์นาทีที่ 46 เศษ-7/10 ลงมาเคาะสนิมหลังจากห่างสนามไปนานพอสมควรเกมแดนกลางจัดว่าทำได้ดีสามารถสร้างมิติการเข้าทำจากแนวลึกได้บ้างแถมมีโอกาสยิงเข้าประตูไปแต่ถูกจับล้ำหน้าไปก่อนมาคัส แรดฟอร์ดแทนที่สเตอร์ลิงนาทีที่ 67 เศษ-6/10 ได้บอลค่อนข้างน้อยแถมยังไม่สามารถสร้างโอกาสให้ทีมได้ดูจะเสียบอลค่อนข้างง่ายอีกด้วยจุดเบลลิงแฮมแทนที่กรีลิชนาทีที่ 68 6 พฤษภาคม 10 ลงมาช่วยไล่บอลในแดนกลางกดดันเกมรุกของคู่แข่งได้ค่อนข้างดีและมีโอกาสเติมขึ้นสูงอยู่บ้างไทโรน มิงแทนที่สโตนนาทีที่ 79 เอเจดอนซานโชแทนที่ซาก้านาทีที่ 84 N A